เดี๋ยวไปติดตาม YouTube ลูก
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือราชาเฟอร์รี่นะครับ เรืออันนี้จะมุ่งไปที่
เกาะพะงัน
เกาะพะงันครับ คืนนี้เราจะไปที่ค้างที่
ที่บุรีรักษา
บุรีรัสารีสอร์ทนะครับ
เป็นรีสอร์ทเพื่อนนะคะ แนะนำไปได้นะคะ
<laughs>
ถ้าในนามของพวกเราจะได้ส่วนลดเยอะนะคะ เหลือคืนละ1,900ค่ะ จาก 4,900นะคะ
อ่า
ขอแนะนำฝากตัวด้วย อันนี้สถานที่มีแต่ฝรั่งเที่ยว แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ ให้เปิดให้คนไทยเข้านะคะ
ครับ
ค่ะ เชิญแล้วต่อไปเลยค่ะ
วิวโดยรวมนะครับ เรือออกจาก ท่าเรือดอนสักไปถึงเกาะพะงันก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะ ข้างในเรือก็จะมีกว้างขวางอยู่นะครับ เรือนี้จะเป็นเรือเฟอร์รี่อะครับ จะมี2ชั้น ข้างล่างก็จะเป็น ไว้รถ นะครับ ข้างล่างจะเป็นรถวิ่งเข้ามาได้ ข้างบนก็จะเป็นคนที่นั่งสำหรับคน นะครับ ที่นั่งก็จะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่ Open Air กับส่วนที่เป็น Air ครับ ถ้ามาโดยที่ไม่ได้เอารถมาเนี่ย ก็คือไม่ต้องจองตั๋วมาถึงก็ขึ้นได้เลยนะครับ มาซื้อตั๋วที่นี่ แต่ถ้าใครที่ ต้องการเอารถข้ามฟากไปด้วย ก็คือต้องจองตั๋วก่อนนะครับ สำหรับคนโดยสารก็อยู่ที่240ประมาณนั้นนะครับ ครับ อันนี้ท่าเรือนี้ก็บริการดีครับ ก็ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ ที่นี้อากาศดีครับ วันนี้ฝนไม่ตก นะครับ ผมมาจากมหาชัยมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับ ไปค้างที่นครศรี1คืน ตอนแรกที่มาค้างนครศรีก็มานครศรีกะว่าจะไหว้พระธาตุและวัดไอ้ไข่ แต่ด้วยว่ารถติดตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ผมมาวันศุกร์เช้า พอมาถึงทางสุราษฎร์ก็เริ่มติดแล้ว นะครับ ทาง รถติดทำให้ ตรงชุมพรก็ติด ทำให้เราไปถึงนครศรีก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากไป กินข้าว เราไปกินข้าวที่ร้านโรตีหน้าวัดพระธาตุนะครับ ร้านนี้ก็จะมีทั้งข้าวทั้งโรตีทั้งนมอร่อยอยู่ครับ ราคาก็ไม่แพงมาก บริการก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเรือนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโซนของด้านหน้านะครับ ครับ ก็เรือแล่นมาได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ นะครับ วิวโดยรวมนะครับ อากาศกำลังดีฟ้าสวยครับวันนี้ ถ้าอากาศเปิดเนี่ย เวลาไปเที่ยวทะเลก็จะถ่ายรูปออกมาได้สวย ที่ผมเที่ยวนี้มากันทั้งหมด 9 คนนะครับ มารถตู้ ครับก็นั่งกันสบายๆครับแต่พอมาตอนลงเรือนี่ผมก็ให้รถตู้กลับ ครับ รถตู้เขาก็จะนอนบนฝั่งต่อ เรา9คนก็มาลงเรือไปเกาะพะงันนะครับ คิดว่าค้างที่จองไว้ก็ค้างที่เกาะพะงัน2 คืนนะครับ26 กับ 27 และคืน27 เช้าเนี่ยก็คือคง น่าจะออกบ่ายๆมากกว่าออกจากเกาะบ่ายๆแล้วขึ้นรถตู้ก็สักประมาณ ทุ่มหนึ่งขึ้นรถตู้เสร็จก็ตีกลับมหาชัยกลับกรุงเทพครับ
ลุงมันเก่งอ่ะ ฮัลโหลวันนี้ยายเพนกำลังส่งรูปไปให้หลานดูไปทะเลไปทะเล
ครับ
ไปทะเล อันนี้เรือลำใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ที่เนี่ยนะคะ ภาคใต้แดดออกดี แต่ภาคกลางเราตอนนี้เจอน้ำท่วมนะคะ
โอเคครับ
อากาศสวยค่ะ
เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่ชายหาดนะครับครับสวัสดีครับ